สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ หก กับ แปด ตัวรองก็คือ ห้า กับ เก้า นะคะ หก ก็ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด หก แปด ห้า สาม หก แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ หรือจะจับคู่ไขว้ตรงนี้ก็ได้นี่ หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหก แปดเก้าเก้าแปด เนาะ แปดห้าห้าแปด ส่วนมากไม่ต้องกลับหรอก เอาแปดห้า แปดเก้า แปดหก ห้าหก ห้าเก้า ห้าแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจตัวเด่น เก้ากับเจ็ด ห้ากับแปด นะ ตัวรอง เก้าก็ รูดเลยเนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก เนาะ สามตัวก็ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแปด เจ็ดห้าเก้า เนาะ หรือจะจับเอาตรงนี้นี่ ห้าเก้าเก้าห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เก้าแปดแปดเก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี ตัวเด่นก็คือศูนย์กับเจ็ด ตัวรองก็คือห้ากับหนึ่งนะคะ ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เลยเนาะ รูดตัวศูนย์เด้อ เจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เนาะ สามตัวก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งห้า สี่ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไม่รู้มันจะไปเข้าทางไหนละเด้อวันนี้ แต่ว่าเลขมันจะมาลักษณะเดียวกันหมดนะ ถ้าไม่งั้นก็จับคู่ซื้อเอาเนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะคะ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสามแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่อง น้ำเพชร พารวยด้วยนะ จับซื้อไขว้เอาก็ได้ ไม่ต้องรูดเนาะ เปลืองตังค์เยอะ ได้สักขาหนึ่งก็ยังดี ไม่ต้องหมดเงินเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ